ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ FC เนาะ เดี๋ยวเอาไว้ซะก่อน ซองนั่นนะเอาไว้ซะก่อน เดี๋ยวเว้านำหลังพี่มิตร <laughs> เอาเรื่องนี้ซะก่อน <laughs> 1 ทุ่มกับ 1 ทุ่มเนี่ย เอาประเด็นร้อนประเด็นดังเนี่ย ประเด็นเดือดนะครับพี่น้อง FC เนาะ เรื่องบ้านเรื่องเฮือนก่อนนะครับเนาะ นะครับ ที่ได้ออกมาพูดกันนะครับเนาะ อันนี้นะครับผมจะมาพูดในมุมมองในแง่คิดของผมนะครับ ทำไมเขาถึงไม่เอานะครับนะ อันนี้ผมก็ไม่ได้โจมตีใครนะ ก็พูดตามเรื่องตามราวตามเนื้อผ้าเนาะ นะครับ พี่น้อง FC นะ ทำไมเขาถึงไม่รับนะ หนึ่งนะครับ อย่างที่ทางด้านคุณป้านะเนาะ ได้พูดนะครับ พี่น้อง FC เนาะ ได้พูดในไลฟ์เนาะ ว่าทำไมถึงไม่เอานะครับ พี่น้อง FC เนาะ เพราะอะไรครับ FC นี่ จุดประสงค์ของ FC นี่ สร้างให้ใครใช่ไหมล่ะ <laughs> สร้างให้ใครใช่ไหม สร้างให้ไผ
ตั้งใจจะให้ใครตอนแรก
ตั้งใจจะให้ใครตอนแรกใช่ไหม เอ้า ปุ๊บ ถ้ามายกให้นี่ ให้กับพ่อพระเอกแม่นางเอกนี่ครับ บัดนี้ทีนี้นะ เอ้า บัดนี้ทัวร์ลงใหญ่แล้ว นั่น อยากได้บ้านเขาอย่างนั้น อยากได้บ้านเขาอย่างนี้ บัดนี้ครับ มันก็เลยไม่จบไม่จากสิ้นบัดนี้ นะครับนะ เพราะอะไรครับ หนึ่งนะครับ ก็ไม่อยากให้มีการซื้อขายในที่ดินนะครับ พี่น้อง FC นะ มันจะเป็นค้ากำไรในที่ดิน มันจะไม่จบไม่สิ้น มันจะมีราย 1 ราย 2 ราย 3 ราย 4 และก็รายที่ 5 รายต่อๆ ไปนะครับเนาะ คือจบปัญหานะครับ ตอนแรกเขาก็จะบอกว่าจะยกให้ลุงตั้งแต่แรกแล้วเนาะ แต่เขาก็ได้พูดออกมาอะไร ได้คุยกับลุงหลังมงหลังไมค์อะไรว่ามีการขายกันอะไรใช่ไหมเนาะ อันนี้เราก็ไม่รู้หรอกครับนะ อันนี้เราก็ไม่รู้เนาะ ตั้งแต่แรก ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ อันนี้นะ ตั้งแต่ที่ย้ายไปเนาะ บ้านในตำนานนะครับ พี่น้อง FC อันนี้ผมก็เป็นคนทำเองนะ แล้วผมก็ยกให้ด้วยนะครับเนาะ FC ก็น่าจะรู้อยู่ใช่ไหมนะ
ยกไปให้
ยกไปให้ ถึงตรงได้วางโป๊กลงนะครับ พี่น้อง FC เนาะ อันเรื่องต่อเติมอันนั้นผมก็ไม่รู้นะครับนะ ไม่รู้ด้วยเนอะ อันนั้นเนอะ ไม่รู้ด้วยเนอะ เราก็พูดตามเรื่องตามราว มันเป็นไปเป็นมายังไงเนาะ นะครับ จุดประสงค์ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ คือจุดประสงค์ของ FC ท่านนี้นี่ อยากสร้างให้เพราะอะไรครับ อยากให้มีที่อยู่ อยากให้มีบ้านนะครับ พี่น้อง FC ใช่ไหมล่ะ นะ คือตรงจุดประสงค์เขานะครับนะ
เขาอยากทำบุญ
เขาอยากทำบุญ FC ท่านนั้นเขาก็ร่างกายไม่แข็งแรงด้วยนะ โทรคุยกับพอดีว่า เขาก็ป่วย น่าจะเป็นโรคอะไรสักอย่างนั่นแหละเนาะ นะครับนะ เขาอยากทำบุญนะครับเนาะ ก็โอนจำนวนเงินจำนวนหนึ่งนะครับ พี่น้อง FC นะ จำนวนนะประมาณ 350,000 นี่ประมาณนี้นะครับ เราก็ส่วนที่เหลือเราก็โอนคืนให้พี่เขา ผมก็บอกให้เขา พี่เขา
คือที่โอนมาเยอะอะ เพราะท่านอยากได้สเปค
ครับ ตามที่อยากได้สเปคที่
ท่านคาดหวังตอนแรก
คาดไว้ ตั้งใจไว้น่ะนะ อยากมีครัว อยากมีโรงจอดรถนั่นนี่ โอ้ หลายอย่าง หลายอันหลายแนวนะครับ ห้องโถงรับแขก อย่างนั้น
ห้องรับแขก
ครับผม หลายอย่างนะ
ค่ะ
เข้าใจบ่ ก็เว้าบ่ถืกคือกันครับนะ อีอ้วนเนี่ยเป็นผู้รับ บัดนี้ก็ฟังอยู่ ก็เฮ็ดงานไปนำมานะ นะครับ พี่น้อง FC นะ ผมก็ว่าตกลงแต่ราคา
มีครัวใหญ่ มีโรงจอดรถ
มีหยัง ห้องน้ำ
ห้องโถงรับแขก มีห้องนอน มีห้องน้ำ
มีที่จอดรถ มีห้องครัว มีครบหมดนะ พี่น้อง FC นะ
งบประมาณมันก็เลยเยอะ แล้วซึ่งท่านก็โอเคก็โอนมานะคะ
ครับ แล้วท่านก็โอนมาเนาะ แล้วก็โอนมาปุ๊บ แล้วทีนี้นะครับ พี่เขาก็เอาเลยมาเปลี่ยนใจนะครับ มาเปลี่ยนใจนะ จะว่าตามเรื่องตามราวมานะ พี่เขาก็เปลี่ยนใจว่า เออ เอาสร้างเท่านี้ครับ ผมจะเอาเงินส่วนนั้นไปซื้อที่นะ พี่เขาจะไปซื้อที่ไงครับ พี่น้อง FC เอา ผมก็ว่าให้พี่เขาเนี่ยคุยกันเด้อนี่นะครับ คุยกันนะ แล้วก็โทรกลับหาผู้ใหญ่ใจดี เออ เขาว่ายังไงยังไง เอาคุยกันเด้อ เดี๋ยวจะหาว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้ได้
เขาบอกว่าเขาคุยแล้ว
บัดเขาบอกว่าเขาคุยแล้ว บัดวันหลังเขาก็ปั้นบัด 350,000 ก็ตายหมาอีกละ <laughs> ก็มาด่าหัวข้อยอีกแล้วบัดนี้เนี่ย นะครับ วันนี้ผมก็พูดก่อนหน้านี้แล้วนะ ก่อนหั้นผมก็เว้าแล้วนะ จะไปเว้าไสกะยาครับ ผมจะยืนเว้าอยู่หม่องนี้ครับ คือว่าแสนกว่าบาทครับ 120,000 บ่คือ 140,000 นี่ละครับ ผมก็ลืมแล้ว
ตั้งโครงรอบแรก
เออ นะ
40,000
นะครับเนาะ พี่เขาก็ให้มาเนาะ 40,000 เนาะ เขาให้ เพิ่นก็ให้มานะ
แล้วก็หักในเงิน 350,000 นะ 90,000
ก็หักอันนั้นน่ะ 350,000 นะ 90,000 น่ะ ก็โอนคืนให้เพิ่นเมิดบัดนี้ครับ พี่น้อง FC เนาะ พี่เขาว่าจะไปซื้อขี้ดินขี้ดอนเนี่ยนะ ก็ผมก็บ่จักนำดอก ก็ว่าคุยกันละเด้อ คุยกันเอา ข้อยว่านะ อาจจะมาโทษข้อยแนวนั้นแนวนี้เถอะโถ ตายอีกแล้วข้อยนะครับ พี่น้อง FC มันจะเป็นทำกำปั้นนี่ 300,000 400,000 ตายอีกแล้วครับ บัดนี้เอาว่าจุ๊บเจือคุยกันได้ บอกให้ไผฟังก็จะมาข้อยซวยหมาอีกได้ครับ
จะว่าข้อยกินข้อย
จะว่าข้อยกินนั่นกินนี่อีกได้นะ เว้าจุ๊บเจือได้ ไปเว้าให้ไผฟังกันโธ่ ช่างตั้มทำ 350,000 ได้แค่นี้เหรอ บัดสิอีกละ <laughs> แม่นบ่ล่ะครับพี่น้อง FC เออ อันนี้เราก็บอกแล้วนะ คุยกันได้ครับผม ก็บ่ได้เว้าใส่ดอกนะ ผมก็เว้าแต่นั่นละ เว้าในไลฟ์สดแต่ปีปุ้นละนะ ก็ได้ออกมาอธิบายเรียบร้อย ชัดจงชัดเจนแล้วนะ อย่าเบิ่นคิดนำนะ กับผู้ใหญ่ใจดีกันนะ นะครับ ก็ให้คุยกันซะ ผมก็สิไว้ครับพี่น้อง FC แม่นบ่ ผมก็ตัดผมบอกไปเลยเนาะว่าข้อยไปเอานั่นเอานี่อีกแล้วโถ แม่นบ่ล่ะ นะ ว่าข้อยไปโกงไปกินเฮ็ดอันขี้โลภขี้ลัก โธ่ มันบ่ได้เด้ครับ พี่น้อง
หลายเทื่อแล้ว FC นะ ว่าซุมข่อยโกงนะ
นะครับ นั่น
เรื่องอันห้องน้ำงานหลวงปู่คือกัน
เออ แนวนั้นล่ะครับ พี่น้อง FC แนวนั้นล่ะครับผม นั่น ข้อยไว้บอกข้อยได้ยินก็ตบปากเพิ่งได้ครับ <laughs> เออ นะ เว้ามันเชิงๆ ได้ครับนะ เออ นะ อะไรก็มันเว้ามันดีๆ นะ พี่น้อง FC นะ อยากให้รู้นะ ก็ได้คุยกันรู้เรื่องเลยครับผม ผมจะได้ยินนะครับผมนะ เออ นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> แม่นบ่ ว่าเราทำเท่าไหร่เท่าไหร่ มันจะได้โปร่งใสแม้นะครับ พี่น้อง FC เนาะ แม่นบ่ล่ะ นะ นะครับ นะครับนะ นี่แหละครับ ผมอยากให้รู้นะครับ ว่าเป็นยังไงยังไงเนาะครับ พี่น้อง FC เนาะ
แม่นแม่น
<laughs> นะครับนะ
เงินแม่ๆ อยู่กับยูทูบเบอร์หมด แม่น แม่นความเจ้าเด้
นะครับ
คุณไฮคอมบ่
ครับ มันก็นี่แหละครับ มันเป็นประเด็น
ไม่เข้าหลวงปู่คือยังไงอะ อย่างลำอย่างอะไรอย่างเงี้ย กับคนลำได้เงินน่ะ
เหรอ
เนาะ <laughs> ไม่ใช่เว้าเลย
เออ อันนี้ก็บ่จักเด้ครับ อันนี้ก็บ่ได้ลำนำครับ ก็บ่ได้จักนำเด้อ
ข้อยก็บ่ยุ่งนำเลยงานลำน่ะ
เออ ข้อยก็บอกเมียข้อย มึงบ่ต้องไปลำดอก ข้อยว่ามันมีปัญหาครับ
โอ้ย บอกข้อย ข้อยก็บ่ไป
มันสิตาเขียวใส่กันจังซั่นจังซี่ มึงบ่ต้องลำดอก ข้อยบอกเลยครับ
แต่ว่า
มันสินั่นนี่นี่นี่นะครับ
มี FC นะ หลายท่านอยากให้ลำ อยากให้อะไรน่ะ แต่ว่าเราไม่อยากเข้าไปยุ่งตรงนั้น
ครับ บ่อยากไปยุ่ง บ่ต้องไปนั่นดอก มันสินั่นนั่นนี่นี่ครับ พี่น้อง FC นะ อย่าบ่ต้องน่ะ ได้มีส่ำใดก็กินส่ำนั้นล่ะวะ
บ่มีก็อยู่สมบ่มีนี่ล่ะ
เดี๋ยวสิว่าเฮาแนวนั้นแนวนี้ มันยุ่งมันยากอีเศร้า บ่ต้องเฮ็ดว่า บอกเลยครับผมนะ เออ นะครับ พี่น้อง FC นะ เขาก็ได้พูดชัดเจนเนาะนะครับ วันนี้เนาะ สิ่งที่เขาไม่เอาเพราะอะไร ก็คือจุดประสงค์ของ FC ใช่ไหมล่ะ เนาะ คือสร้างให้กับพี่เขาใช่ไหม เพราะอะไรครับ คือเขาอยากให้ไงครับ แล้วจะมาให้ยกให้พ่อพระเอกกับแม่นางเอก มันจะเป็นไปได้ มันไม่ได้ครับ มันไม่ถูกนะ เออ นะครับ
ปานนั้นก็ยังว่า
ฮะ
ขนาดเฮาบ่เคยยุ่งในเรื่องงานลำ ก็ยังมีงานนั่น ตอนนั้นนะว่าเฮารับงานมาเท่าไหร่
นั่น พี่น้อง
ตอนนั้นนะมันค่อยโดนน่ะ
เออ อย่า ตอนนั้นก็ยังมีอยู่ แต่ว่าหาว่าเรารับงานมาเองเท่าไหร่ เท่าไหร่ จัก 100 คนพุ้นนี่ 300 คนบ่ 199 คนบ่โอ้ย
399
อยู่ไสเด้ ข้อยว่าครับ พี่น้อง FC
ว่าเฮารับงานมา
ว้าย ก็ไปพาไปถามหมดแล้วครับ ลุงจอกลุงจิมไปถามเบิด มันไผเป็นผู้เว้าวะ มันไผผู้เว้า เว้ามาหนูวะ เอาความนั่นมาแต่ไสวะ นั่นนะครับ พี่น้อง FC
เอาไปเอามา จับโตบ่ได้ จักไผเว้า
จับโตไผบ่ได้บัดนี้นะ บ่ฮู้จักอย่าเว้าแหมว่าบัดนี้นั่นน่ะ นะครับเนาะ ข้อยก็สูนแล้วครับ พี่น้อง FC บ้า บ่ได้เคยลำจักเทื่อนะ บ้านะ บ่เคยรับจักเทื่อนะครับผม มีแต่โยนให้เขาเบิดเด้
มีแต่นะครับ ให้ติดต่อทางคน
ติดต่อทางพุ้นโลด เขาเคยลำประจำประจำนั่นน่ะ นะครับ พี่น้อง FC เขาบ่อยากยุ่ง แฮงบ่อยากมีปัญหานะครับ พี่น้อง FC นะ <laughs> เออ นะครับ บ่ได้มัน เอ้ย อยากเว้าหลายครับ พี่น้อง FC นะ
ซุมข่อยแฮงฮู้จักหลาย
บ่จากนั้นมันสิตาเขียวใส่กัน พี่น้อง FC เนาะ นะครับ